สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผม จะมาพาเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ ไทรใบสักนะครับ ช่วงโควิด2ปีนี้ ไม้ประดับราคามาแรงมากเลยนะครับแล้วก็ไทรใบสักก็เป็นต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีราคาถีบตัวขึ้นมาสูงนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมาชำใบไทรใบสักนะครับ ขยายพันธุ์โดยการชำใบนะครับ ตอนแรก เราก็จะเลือกใบที่มี ความ แก่ปานกลางนะครับไม่เอาอ่อนเกินไปนะครับและก็ไม่เอาแก่มากนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับถ้าแบบอย่างนี้นี่คืออ่อนมากนะครับไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อ่อนเกินไปนะครับ แล้วใบล่างๆแบบนี้นี่ก็จะแก่มากนะครับก็ เอาแถวช่วงนี้นะครับ ซึ่งจะมี ใบที่ค่อนข้างแข็งแรงไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ ก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับ ตัดเลยนะครับ สองใบนี้ใช้ได้นะครับผมจะเอาใบนี้แล้วกันครับ ตัดตรงก้านใบนะครับ โดยจะตัดเฉียงๆหน่อยนึงนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะล้างทำความสะอาดใบด้วยนะครับ แล้วก็จะล้างยางนะครับตรงก้านนะครับออกนะครับ ล้างใบให้สะอาดก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำภาชนะนะครับมาใส่น้ำจะเป็นแก้วเป็นขวด เป็นกระป๋องอะไรก็ได้นะครับ มาใส่น้ำสะอาดไว้นะครับแล้วเราก็เอาทรายใบสักนะครับวางลงไปนะครับ พอให้น้ำท่วมนะครับ ลักษณะนี้นะครับให้น้ำท่วมนะครับ ท่วมตรงก้านใบนะครับ ก็ทิ้งไว้ ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับ ในที่โดนแสงลำไรนะครับ ไม่ได้ไว้ที่มืดนะครับเราจะไว้ในที่แสงลำไรนะครับ ก็ไว้ตรงที่ไม่มีสัตว์ไปรบกวนไม่มีใครเดินชนด้วยนะครับประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับรากก็จะเริ่มงอกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาไปปลูกได้นะครับขึ้นเป็นต้นไทรใบสักเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาต่อไปนะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอ การชำขยายพันธุ์ ไทรใบสัก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ